รู้ไหมสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มุ่งมั่นดำเนินการให้ผู้ซื้อสลากทุกคน ได้ซื้อสลากในราคาที่เป็นธรรมตามกฎหมาย และมีทางเลือกที่หลากหลาย มีมาตรฐานด้วยความโปร่งใส ปัจจุบัน สามารถซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลัก แบบใบในราคาไม่เกิน 80 บาท ได้ที่จุดจำหน่ายโครงการสลาก 80 ทั่วประเทศ หรือสามารถซื้อสลากดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 1. เปิดแอปเป๋าตังแล้วเลือกเมนู สลากดิจิทัล 2. ค้นหาเลขที่ต้องการ หรือเลือกจากเลขที่มีให้เลือกในแต่ละใบ คือเลขจริงจากระบบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล 3. เลือกจำนวนใบและกดยืนยัน ระบบจะหักเงินจาก G-Wallet โดยอัตโนมัติ 4. เมื่อซื้อแล้ว คุณจะได้รับสลากดิจิทัลที่ตรวจสอบได้จริง มีหลักฐานครบถ้วน และไม่ต้องกลัวหาย และหากไม่เจอตัวเลขที่ต้องการ ยังมีสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลัก หรือสลาก N3 ให้ซื้อได้ทุกหมายเลข ตั้งแต่ 000 ถึง 999 ในราคาใบละ 20 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเช่นเดียวกัน ท่านสามารถค้นหาจุดจำหน่ายโครงการสลาก 80 ผ่านเว็บไซต์ www.glo.or.th หรือผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผ่านฟีเจอร์ค้นหาจุดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยทำรายการและชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง จากนั้นสลากของท่านจะปรากฏอยู่ในสลากของฉัน ไม่สูญหาย นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตามจุดจำหน่าย หรือตัวแทนรายย่อยทั่วประเทศไทย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำงานด้วยความโปร่งใส ใช้นวัตกรรมเพื่อประชาชน